ผิวน้ำที่เรียบนิ่งของสระ หรือแหล่งน้ำขนาดใหญ่ มักดึงดูดให้คนมืออยู่ไม่สุข ที่บังเอิญอยู่แถวๆนั้นขว้างสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวลงไปในน้ำ อาจเพราะไม่มีอะไรทำหรือแสวงหาความเพลิดเพลิน เมื่อก้อนหินที่เคยอยู่ในมือ แหวกผ่านผิวน้ำที่ราบเรียบ สิ่งที่ปรากฏตรงหน้าของคนเหล่านั้น ก็คือระลอกคลื่นที่กระเพื่อมออกห่างจากจุดที่หินตกกระทบผิวน้ำเป็นรัศมีวงกลม ซึ่งในบางอารมณ์ หินก้อนเดียวอาจจะยังไม่สาแก่ใจ ดังนั้น หินอีกหลาย ๆ ก้อนจึงถูกขว้างลงน้ำไปพร้อม ๆ กันในครั้งเดียว ลืมเรื่องคนมือบอนไปนะครับ เราหันมาสนใจกับระลอกคลื่นที่เกิดขึ้นพร้อม ๆ กันดีกว่า เรื่องที่เราจะพูดถึงในวันนี้ คือเรื่องการแทรกสอดของคลื่นครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อที่ 1 เพื่อให้ผู้เรียนทราบลักษณะของแหล่งกำเนิดอาพันธ์ ข้อที่ 2 เพื่อให้ผู้เรียนเห็นลักษณะลวดลายการแทรกสอด ข้อที่ 3 เพื่อให้ผู้เรียน ระบุตำแหน่งต่างๆบนลวดลายการแทรกสอดได้ ข้อที่ 4 เพื่อให้ผู้เรียนทราบสาเหตุการเกิดลวดลายการแทรกสอด ข้อที่ 5 เพื่อให้ผู้เรียนรู้เงื่อนไขตำแหน่งของการแทรกสอดแบบเสริมและหักล้างครับ เดี๋ยวมิสเตอร์คาฟินจะขอให้อาจารย์อธิบายเรื่องการแทรกสอดของคลื่นหน่อยนะครับ
ครับการแทรกสอดของคลื่นก็คือผลการ ซ้อนทับกันของคลื่นหรือว่าผลการรวมกันของคลื่นที่ออกมาจากแหล่งกำเนิดอาพันธ์นั่นเองครับ จากรูปนะครับก็จะเป็นภาพ การจำลองภาพการแทรกสอดจากคลื่นน้ำนะครับ สิ่งที่นักเรียนจะเห็นก็คือนักเรียนก็จะเห็นคลื่นน้ำเนี่ยเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆจากจุดกำเนิด2จุดนะครับ สิ่งที่เราสังเกตเห็นก็คือจะมีแนวของตำแหน่งที่น้ำไม่มีการกระเพื่อมเลย นะครับแล้วก็แนวของตำแหน่งที่น้ำเนี่ยมีการกระเพื่อมมากที่สุด
แล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับอาจารย์
เดี๋ยวก่อนสิครับมิสเตอร์กาฟินก่อนที่เราจะไปดูเรื่องการแทรกสอดนะครับเรามาดูกันก่อนดีไหมครับว่าไอ้เจ้าแหล่งกำเนิดอาพันธ์เนี่ยมันเป็นแหล่งกำเนิดคลื่นประเภทไหนครับ
จริงด้วยครับอาจารย์ เจ้าแหล่งกำเนิดอาพันธ์มันเป็นอย่างไรครับ
แหล่งกำเนิดอาพันธ์เนี่ยนะครับมันก็เป็นแหล่งกำเนิดที่ทำให้คลื่นที่ออกมาเนี่ยนะครับมีความต่างเฟสเป็นค่าคงที่ตลอดนะครับซึ่งในกรณีนี้คลื่นทั้งสองขบวนก็จะมีความถี่เท่ากันด้วยครับ ลองดูนะครับ เรามีคลื่นสีแดงแล้วก็สีฟ้านะครับ คลื่นทั้งสองเนี่ยจะมีความถี่แตกต่างกันเล็กน้อยครับ นักเรียนก็จะเห็นได้ว่าไอ้เจ้าระยะห่างระหว่างยอดคลื่นทั้งสองเนี่ยมันก็จะไม่คงที่ใช่ไหมครับ ก็แสดงว่าคลื่นทั้งสองเนี่ยไม่ได้มาจากแหล่งกำเนิดอาพันธ์ครับ ส่วนคลื่นสีเหลืองและสีฟ้าเนี่ย ถึงแม้ว่าคลื่นทั้งสองจะไม่ได้ทับกันสนิท เนื่องจากคลื่นทั้งสองเนี่ยมีค่ามุมเฟสที่ไม่ตรงกัน แต่ระยะห่างระหว่างยอดคลื่นทั้งสองเนี่ยเท่ากันตลอดเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นคลื่นทั้งสองเนี่ยก็มาจากแหล่งกำเนิดอาพันธ์ครับ
อ๋อ แหล่งกำเนิดอาพันธ์เป็นอย่างนี้นี่เอง กราฟินอยากรู้แล้วครับอาจารย์ อาจารย์ช่วยอธิบายเรื่องการแทรกสอดให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ การแทรกสอดเนี่ยก็คือผลอันเนื่องมาจากการซ้อนทับกันของคลื่นที่ออกมาจากแหล่งกำเนิดอาพันธ์นั่นเองครับ คราวนี้เราลองมาดูกันดีไหมครับว่า ผลของการซ้อนทับของคลื่นที่ออกมาจากแหล่งกำเนิดอาพันธ์ที่มีเฟสต่างๆกันเนี่ยมันเป็นยังไงครับ สมมุตินะครับว่าเรามีคลื่นรูปสายตามรูปนะครับ เราจะลองเอาคลื่นรูปสายรูปอื่นที่มีความถี่เท่ากันแอมพลิจูดเท่ากัน แต่ว่ามุมเฟสต่างๆกัน มารวมกับคลื่นรูปสายตัวนี้นะครับ ลองตัวแรกเลย ตัวแรกเนี่ยให้มีเฟสตรงกับคลื่นสีดำเลยนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เจ้าคลื่นสีเขียวที่เข้ามาทีหลังเนี่ยนะครับ ทับกับคลื่นสีดำพอดี ผลรวมก็จะได้คลื่นสีฟ้าครับ คราวนี้ลองคลื่นรูปสีเขียวที่มีเฟสต่างจากคลื่นสีดำเป็นพายส่วน8ดูบ้างนะครับ เราก็จะได้คลื่นรวมเป็นคลื่นสีฟ้าครับ เราลองเพิ่มความต่างเฟสของคลื่นสีเขียวขึ้นนะครับ ผลรวมของคลื่นสีดำและสีเขียวก็จะได้คลื่นสีฟ้าครับ สุดท้ายเมื่อเราเพิ่มความต่างเฟสของคลื่นสีเขียวไปจนถึง 16 พายส่วน 8 หรือว่า 2 พาย คลื่นสีเขียวก็จะกลับมาทับกับคลื่นสีดำพอดีครับ คลื่นสีฟ้าซึ่งเป็นผลรวมของคลื่นสีเขียวและสีดำ ก็จะไปเหมือนกรณีแรกก็คือเมื่อคลื่นสีเขียวและสีดำมีเฟสตรงกัน นักเรียนลองย้อนดูผลของคลื่นรวมในแต่ละกรณีอีกทีนะครับ และลองดูว่าเมื่อเราเพิ่มค่าความต่างเฟสแล้ว ความสูงของคลื่นรวมมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร แอมพลิจูดของคลื่นรวมมีค่าสูงสุดเมื่อใด และต่ำสุด เมื่อคลื่นสีเขียวและสีดำมีเฟสต่างกันเท่าไหร่ ลองดูนะครับ ถ้าเราจะมาลองเขียนลูกคลื่นของคลื่นรวมในบางค่าความต่างเฟส เราก็จะได้ผลตามรูปนะครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่าเมื่อคลื่นสีเขียวและสีดำมีมุมเฟสตรงกัน คลื่นรวมก็จะมีแอมพลิจูดสูงสุด แล้วแอมพลิจูดของคลื่นรวมก็จะลดลงไปเรื่อยๆ เมื่อค่าความต่างเฟสมีค่าเพิ่มขึ้น จนกระทั่งเมื่อค่าความต่างเฟสมีค่าเป็นพาย คลื่นสีดำและสีเขียวก็จะหักล้างกันกลายเป็นศูนย์ทันที
เดี๋ยวเราก็จะใช้ผลที่เราดูจากการซ้อนทับของคลื่นข้างต้นมาอธิบายการแทรกสอดกันครับ
สมมุตินะครับว่าเรามีถาดคลื่นน้ำ แล้วเราตีน้ำด้วยเครื่องสั่น ทำให้เกิดคลื่นน้ำขึ้นที่จุด2จุด โดยให้เครื่องสั่นเนี้ยมีความถี่แล้วก็เฟสตรงกัน เราก็จะได้แหล่งกำเนิดคลื่นอาพันธ์ แอมพลิจูดเท่ากัน สิ่งที่นักเรียนจะพบก็คือ คลื่นน้ำที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะมีแนวอยู่2แนว แนวแรก ก็คือแนวที่คลื่นน้ำไม่มีการกระเพื่อมเลย เราจะเรียกว่าเป็นแนวบับหรือว่าโหนด ส่วนแนวที่คลื่นน้ำมีการกระเพื่อมมากที่สุด เราจะเรียกว่าเป็นแนวปฏิบับหรือว่าแอนตี้โหนดครับ สมมุติว่าเราจับภาพของคลื่นน้ำณเวลาใดเวลาหนึ่งขึ้นมา สมมุติให้เส้นทึบเนี่ยแทนสันคลื่นก็คือจุดสูงสุดของคลื่น ส่วนเส้นประแทนท้องคลื่นก็คือจุดต่ำสุดของคลื่น นักเรียนก็จะเห็นได้ว่า จุดที่สันคลื่นไปเจอกับท้องคลื่นพอดี ก็จะอยู่ในแนวเส้นบับ ส่วนจุดที่ท้องคลื่นไปเจอกับท้องคลื่น หรือว่าสันคลื่นเจอกับสันคลื่นพอดีก็จะอยู่ในแนวปฏิบัติครับ ในกรณีจุดที่สันคลื่นเจอกับท้องคลื่นพอดี ก็คือกรณีที่เรามีคลื่น2ขบวน ที่มีเฟสต่างกันพายพอดีมาเจอกัน ก็จะทำให้ผลรวมของคลื่นกลายเป็นศูนย์ นักเรียนก็จะไม่เห็นการกระเพื่อมของน้ำ สำหรับจุดอื่นๆที่อยู่ในแนวบับนั้น ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่จุดที่สันคลื่นเจอกับท้องคลื่นพอดี แต่ก็เป็นจุดที่คลื่นทั้งสองขบวนเนี่ยมีมุมเฟสต่างกันเป็นพายเหมือนกัน ทำให้คลื่นรวมมีค่าเป็นศูนย์ ส่วนในกรณีจุดที่ท้องคลื่นเจอกับท้องคลื่น หรือจุดที่สันคลื่นเจอกับสันคลื่น ก็จะเป็นกรณีที่คลื่นทั้งสองเนี่ยมีมุมเฟสเท่ากัน หรือว่าต่างกันเป็นจำนวนเท่าของ2พาย ทำให้ผลรวมของคลื่นเนี่ยมีค่าแอมพลิจูดมากที่สุด ซึ่งนักเรียนก็จะเห็นการกระเพื่อมของคลื่นน้ำมากที่สุดนั่นเอง นั่นก็คือการเสริมกันของคลื่น2ขบวนครับ ส่วนจุดอื่นๆในแนวปฏิบัติ ก็จะเป็นการรวมกันแบบเสริมกันเช่นเดียวกัน คราวนี้เราลองมาเขียนสมการเพื่อจะดูเงื่อนไข ว่าเงื่อนไขใดบ้างที่ทำให้เราได้จุดเป็นจุดบับ และเงื่อนไขใดบ้างที่ทำให้เราได้จุดเป็นปฏิบัติครับ ก็จะกำหนดให้เรามีแหล่งกำเนิดคลื่น R พันนะครับ มีคลื่นออกมา2จุด ให้นักเรียนเลือกจุดในบริเวณที่สนใจขึ้นมา1จุดนะครับ สมมุติว่าเป็นจุด C นะครับ คลื่นตัวแรกก็จะเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิด A ไปยัง C ส่วนคลื่นตัวที่2ก็จะเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิด B ไปยัง C นักเรียนจะเห็นได้ว่าระยะ AC และ BC นั้นไม่เท่ากัน แสดงว่าคลื่นทั้งสองเนี่ยเคลื่อนที่ด้วยระยะทางที่ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าคลื่นทั้งสองเนี่ยจะมีเฟสตรงกันตั้งแต่ตอนที่ออกมาจากแหล่งกำเนิด แต่เมื่อเคลื่อนที่ด้วยระยะทางที่ไม่เท่ากันแล้ว ก็จะทำให้เมื่อมาถึงจุดที่สังเกต คลื่นทั้งสองก็อาจจะมีเฟสที่ไม่ตรงกันก็ได้นะครับ ลองดูภาพนะครับ ในกรณีที่คลื่นทั้งสองเนี่ยมีระยะทางการเคลื่อนที่ที่ต่างกันเป็นแลมดาส่วน 4 เราก็จะพบว่าเมื่อคลื่นทั้งสองมาอยู่ที่จุดสังเกต ก็จะมีมุมเฟสที่ต่างกันอยู่พายส่วน 2ครับ ส่วนถ้าให้คลื่นทั้งสองเนี่ยมีระยะทางการเคลื่อนที่ที่แตกต่างกันเป็นแลมดาส่วน 2 เมื่อคลื่นทั้งสองมาเจอกันที่จุดสังเกต ก็จะมีมุมเฟสที่ต่างกันอยู่พาย ซึ่งนักเรียนก็ทราบแล้วใช่ไหมครับว่า ถ้าคลื่นสองขบวนมีความต่างเฟสกันพาย ผลรวมของคลื่นก็จะเป็นศูนย์ครับ เราก็จะได้เงื่อนไขของการเกิดจุดบับแล้วนะครับ ก็คือ ความต่างเฟสของคลื่นที่จุดสังเกตเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับเลขคี่คูณกับพาย หรือ ผลต่างของระยะทางการเคลื่อนที่ของคลื่นทั้งสองก็จะมีค่าเท่ากับ n บวกเศษ1ส่วน2คูณด้วยแลมดา โดยที่ n เนี่ยก็จะเป็นเลขจำนวนเต็มครับ ในกรณีที่คลื่นทั้งสองมีระยะทางการเคลื่อนที่ที่แตกต่างกันเป็นจำนวนเต็มของแลมดา เมื่อคลื่นทั้งสองมาอยู่ที่จุดสังเกตก็จะมีมุมเฟสที่ต่างกันเป็นศูนย์ ก็คือมีเฟสตรงกันนั่นเอง ซึ่งในกรณีที่คลื่นสองขบวนมีเฟสตรงกัน คลื่นรวมก็จะมีค่าแอมพลิจูดสูงสุด ก็คือการรวมกันแบบเสริมนั่นเองครับ เราก็จะได้เงื่อนไขของการเกิดจุดปฏิบัติแล้วนะครับ ก็คือ ความต่างเฟสของคลื่นที่จุดสังเกตก็จะมีค่าเท่ากับเลขคู่คูณด้วยพาย หรือผลต่างของระยะทางการเคลื่อนที่ของคลื่นทั้งสองมีค่าเท่ากับ n คูณด้วยแลมดาเมื่อ n ก็คือจำนวนเต็มใดๆครับ เพราะฉะนั้นจุดทุกๆจุดบนแนวเส้นบับก็จะมีระยะทางที่คลื่น2ขบวนวิ่งต่างกันอยู่เป็นระยะ n บวกเศษ1ส่วน2แลมดา ส่วนจุดทุกจุดบนเส้นปฏิบัติก็จะมีระยะทางที่คลื่น2ขบวนวิ่งต่างกันอยู่เป็น n คูณด้วยแลมดาครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับน้องๆ ตอนนี้เข้าใจปรากฏการณ์การแทรกสอดแล้วนะครับ พี่กราฟินอยากให้น้องๆลองหัดวาดแผนภาพแสดงการเกิดการแทรกสอด โดยใช้วงเวียนช่วยตามโจทย์ที่คุณครูให้นะครับ ขอบคุณครับอาจารย์